เรียบร้อยครับผม บ่ต้องอีหยังมากมายนะครับ นี่ หลานชายหัวแก้วหัวแหวนนะครับ ตอนกูชวนมึงไปจับกบเมื่อคืนมึงคือบ่ไป มึงเฮ็ดแต่อยู่
หลับ
หลับ บัดกูป่นมาแล้วมึงจะสแต็ก
กินเลย
กินเลย ป่นกบนะครับ อุ้ย ใส่หมากพริก เผาพริกความนี่นี่ ใส่พริกผงลงไปอีก เพื่อจะให้สีมันแดงๆ
สีจะงามแล้ว
ใส่ผักแพวนำเลย มึงรู้จักผักแพวอยู่บ่
เอามาใส่ซั่วไก่
เขาใส่ซั่วไก่นั่นแหละ
หอมเหมือนผักแพว
หอม ต้มน้ำปลาแดกใส่เนาะ กบน้อย กระดูกมันอ่อนอยู่ คุยเลย จำก่อนนะ
เผ็ดเยอะ
อันนี้นะพอ อย่ามาวนมันนี่
ทำไม
จำนั่นน่ะ มันกินหลายแล้ว เวียกงานก็บ่เฮ็ด นาก็บ่เฮ็ด เพราะยามดำนา เพราะว่าครูเอิ้นไปเฮ็ดกิจกรรมนั่นนี่ ตัวโลด
สองที่สามเลย
บ้านยามครูเข้าขึ้นเล้าก็ แล้วก็เข้าไปขาย กระดูกอ่อน
ยำได้เลย
มึงเอาคำไหนมึงเอา คำนี้
เบาหืนเนาะ
กำลงไป มันพอจะคำพอแล้ว ได้กบสามตัว ฝนตก มันหยุดก่อน ฝนหยุดก่อน เอ้า บ้านพี่น้องฝนตกอะ คอมเมนต์มาเลยเด้อพี่น้อง อยู่แถวใด เดี๋ยวสิพาบ่าวบัวไปส่องกบมื้อแลง ถ้าอยู่แถวอุบลก็ไปฮอดอุบลพุ้นละ คำใหญ่ๆ แบบนี้ สบายดี